ต้นไม้ริมฝั่งมูลทรุดเข้า
ฝั่งมูลถล่มอ่ะ ดินทรุด
นะหลังอย่างนั้นใช่ไหม เดี๋ยวด้วยกันเลย
ผู้ช่วยอยู่ผู้ช่วย มันก็ค่อยๆทรุดลงครับ
นี่
ค่อยๆทรุดลง
อ๋อ
มันที่เป็นก็ฝั่งหนุนมา ป้ามันรัวไม่ใช่นะป้ามีรัวหรอก
ใช้เวลานานไหมกว่ามันจะพังหมด
ก็ใช้เวลามันค่อยๆค่อยๆลงทีละนิดทีละนิดนะครับ
อ๋อครับ แล้วก็หึ่มลงเลยนี่
หึ่มลงเลย
น้ำยังไม่มีรัวนะหรอกไม่มีรัว